ช่องโยหนึ่งเก้าเก้า สวัสดีครับ พกศูนย์ วันนี้ได้รับภารกิจ รถตู้ วี ไอ พี วัยรุ่นสร้างตัว มารับคนจีนครับ ที่นิคม ที เอฟ ดี ส่งโรงแรม บรรยากาศก็จะมืดๆหน่อย รับสาวจีนกลับโรงแรม ครับผม